ตัวเม่นทิ่มตูด ต้องค่อยๆดึงออกโอ้ยเลือดสีเขียวทะลักจะต้องถอนฟันทุบแรงๆเอายาไหลลงคอแบบง่ายๆเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Help Me Tricky Story ช่วยแก้ไขสถานการณ์ต่างๆด้วยกันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมแม่หลังจากหายไปสักพักนี่ตอนนี้ก็มีอัปเดตด่านใหม่ๆที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขสถานการณ์สุดอันตรายต่างๆดูซิว่าแต่ละเหตุการณ์นี่จะน่าสนุกขนาดไหนกันนะเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ตอนนี้นี่หูยเป็นไงด่านโคตรเยอะมาถึงด่านที่ 28 เหมือนกำลังจะเจอกับซอมบี้ ว้ายช่วยด้วยซอมบี้กำลังจะมาฆ่าฉัน ต้องเจาะสมองมัน เราจะต้องสังหารซอมบี้ด้วยการผ่าสมองจึ๊กโอ้ยแทงไม่เข้า ลึกๆเอาละเสียบเข้าไปโอ้โหย กระชาก ซอมบี้นี่ ลงไปกองกับพื้นอุ้ยช่วยด้วยทำคลอดน้องวัว หัวโผล่เดี๋ยวเราจะต้องนี่มันก็คือขี้หรือเปล่าเอ่ยโอ้ยใส่ลุงแบบนี้แม่น่าจะขี้แน่นอนต่อไปก็ดึงแบบว่าน้องวัวออกมา การทำคลอดที่ถูกต้องส่วนหัวจะต้องออกมาก่อน เฮ้ยบรึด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 โอ้ย ว้าว นี่ทะลักกระเด็นใส่หน้าครับผมโอ้โห ต่อคิวทำอะไรกันเอ่ยเล่นสวนน้ำอย่างนั้นเหรอ รู้สึกว่าอ๋อเราจะต้องเอาคนนี่ไปใส่ด้านใน แล้วก็ปิดฝาครับผมเพื่อทำการปล่อยตัว อ้าวสไลด์ ตอนนี้นี่ลงมาสุดทางโอเคสมมุติว่าเราใส่ไปสัก2คนนี่จะไปได้ไหมนะอุ๊ยกดไม่ได้ ต้องเลื่อนทีละคนนะผมว้าวโหคนนี้ขากระแทก <laughs> แม่โอ้ยเฮ้ยตัวมันติด อะไรเนี่ยแม่ไปคาอยู่ในรูเล่นต่อไม่ได้ครับผมเฮ้ยครั้งนี้ต้องผ่านนะเพื่อนอย่าหัวไปติดอีก โอ้โหคราวนี้นี่คอหักแบบสุดๆดึงแขนปิดประตู ไปสไลด์ วายโอ้ยมึนหัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบหัวติด เรียบร้อยลงมา3คนเย้ได้เล่นสักทีอุ้ยนี่มันมีแบบว่าพยาธิอยู่ในลำไส้ของเจ้าเหมียวโอ้โหพยาธิเส้นด้ายแม่เราไม่สามารถเอาออกมาได้ครับผมต้องอาศัยการกลืนยาของเจ้าแมวนี่ยาฆ่าพยาธิว้าวหูยละลายเสร็จปุ๊บสามารถดึงพยาธิออกมาได้ครับผมพยาธิลิ้นอะไรเอ่ยเฮ้ยอย่ากระลิ้น นี่พยาธิเส้นด้าย เอาละดึงออกมาโอ้ยถ่ายพยาธิจนเสร็จสิ้นว้ายออกมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยอุ้ยดึงไม่ขึ้นอยากจะกินแครอทเอาละแครอทคราวนี้เราจะต้องถอนออกมาฟึบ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 อุ้ยแน่นเหลือเกินดึงจากด้านล่างแครอทธรรมดานี่ดึงออกมาครับผมต่อไปแครอทสองหัว อุ้ยอุ้ยเอ้ยดึงขาขึ้นเฮ้ยชึบโอ้ย โอ้ยยังกับขาคนต่อไปแครอทอันนี้ไม่ยากเย่ ถอนแครอทว้ายนี่มันตัวเม่นทิ่มตูดโอ้โหขนเม่นทิ่มตูดแบบนี้ต้องค่อยๆดึงออกโอ้ยเลือดสีเขียวทันละเอ้ยเอ้ยเอ้ย ขนของมันช่างแหลมคมอุ้ยดูความแหลมของมันสิ สุดท้ายแล้วเพื่อนอดทนเอาไว้ ดึงโอ้โห เรียบร้อยโอ้ยเจ็บตูดกลัวเม่นไปอีกนาน ฉันอยากจะปลูกต้นไม้เอาละเดี๋ยวเราก็ต้องเอาต้นไม้นี่ลงดินครับผมเฮ้ยไม่ได้เราจะต้องตักดินออกก่อน ขุดดิน นี่ฟรึบโอ้ยเอาออกให้หมดจากนั้นใส่ต้นไม้ลงไป ชึบ แล้วก็กลบดินครับผมมาทำแบบนี้ฟรึบฟรึบได้แล้วจึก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  <laughs> ว้าวโอ้โหต้นไม้เติบโตคุณปู่ได้ตายไปแล้ว <laughs> คนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยแหละโอ้ยป่วยน้ำเกลือจะหมดเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนถุงน้ำเกลือไม่ค่อยจะรู้ขั้นตอนซะด้วยดึงตรงนี้ออกก่อนมาจึ๊บ โอเคจากนั้นถอดตรงนี้ออกเอ้ยถุงน้ำเกลืออันเก่าจากนั้นก็ไปแขวนตรงนี้กันก่อนนะเฮ้ยโอเค แล้วก็เสียบถุงน้ำเกลืออุ้ยไม่ได้ครับผมเฮ้ย เรียบร้อยน้ำเกลือค่อยๆไหลไป ว้าว น้ำเกลือนะเพื่อนไม่ใช่โปรตีน <laughs> กล้ามแน่นอะไรขนาดนี้ไม่อยากกินข้าวอยากจะกินแม่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเราจะเอาบะหมี่ใส่ลงไปในถ้วยยัดลงไปให้ดีๆหน่อยอุ้ยบางถ้วยก็ฟิตเกินแล้วก็เครื่องปรุงมาต้องแบบว่าเอียงๆครับผมนี่โอ้ยหกเสียดาย <laughs> แม่อยากจะได้รสเค็มๆค่อยๆค่อยๆเติม จากนั้นน้ำร้อนครับผมนี่ต้องกดลงมาเทให้มันแบบว่าทั่วๆปรืดปรืดปรืด อร่อยแน่นอนบะหมี่อุ้ยเส้นพอง เย่บะหมี่แสนอร่อยพูดถึงก็อยากจะกินเลยนะเนี่ย <laughs> ช่วยด้วยคุณหมอ ปวดฟันอุ้ยเดี๋ยวก่อนเราสามารถเลือกได้สองทางเอาค้อนก่อนละกันว้าวใช้ค้อนตอกฟันครับผม จะต้องถอนฟันทุบแรงๆ มา เฮ้ยโอ้โหฟันหลุด ว้าวถอนฟันสำเร็จ hardcore เกินถอนฟันขั้นตอนต่อไปลองใช้คีมกันบ้างเอาละเอาคีมถอนฟัน คราวนี้หนีบเข้าไป ดึงออกโยกโยกเฮ้ยโอ้ยหลุดแล้วก็ครั้งต่อไปลองใช้แบบไม่มีเครื่องมือกันบ้างไป เราก็ต้องใช้แบบว่ามือดึงครับผม <laughs> โยกโยกโยก ได้เหมือนกัน ช่วยด้วยจิงโจ้กำลังจะโดนสุนัขกิน มาเราจะต้องกระโดดเข้ากระเป๋าหน้าท้องของคุณแม่ เฮ้ย <laughs> โดนต่อยตัวเต็มวัยนี่บอกเลยแรงต่อยแรงเตะนี่สุดๆเดี๋ยวเรามาทำอาหารกินกันเถอะฉันจะทำแซนด์วิชเอาละ เทส่วนผสมลงมา แล้วก็โปะแซนด์วิชโอ้โหไม่ได้ครับผมนี่ใส่ไส้ให้ดีๆก่อนนะเพื่อนเกมนี้ต้องอาศัยความใจเย็นในการเล่นมาเลยจ้าเบคอน ชึบโอ้ยเป็นเส้นแซนด์วิชกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ได้แล้วเพื่อนโอ้ยกว่าจะสำเร็จให้ตายเถอะโอ้ยไม่สบายฉันต้องกินยาเอ้ยกินแบบโอ้ยยาอะไรวะเนี่ยแม่กินยาเยอะขนาดนี้ตายได้นะเนี่ยมากินยาเม็ดต้องแบบว่าเทน้ำตามครับผม ไหลลงคอต่อไปยาพาราครับผมมาปื๊ดเทลงไป เอายาไหลลงคอแบบง่ายๆนี่ยาแบบสีฟ้าอันนี้ด้วย ชึบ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  นั่นแหละ <laughs> กินน้ำแบบโอ้โหกี่ลิตรว้ายกินยาเยอะเกินอุ้ยเจ้าหนอนกินใบไม้ต้องยังไงเอ่ยเอาเจ้าหนอนออกให้หมดใช่ไหมเดี๋ยวเราจะดึงเจ้านี่ออกมาก่อนโอ้โหไปละหนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้ เอ้ยเอ้ยโอ้โหมันเดินแม่มันเดินเด็ดขึ้นโอ้ยเกาะแน่นเหลือเกินนะแกเอ๋ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห ดึงออก แล้วก็ตัวนี้ เราก็ต้อง ต้องดึงขึ้นก่อนละกัน เฮ้ยเอ้ยถอนมันออกเฮ้ยเอ้ย เรียบร้อย ว้าวเอามาทำเป็นเหยื่อตกปลาท่อรั่วช่วยฉันด้วย เราจะต้องทำการอุดท่อผมอุ้ยยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ย บีบเข้ามาถอดออกก่อน เปลี่ยนท่อใหม่ สวมใส่เข้าไปดีๆนี่ผมปึ๊ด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  แล้วก็อันนี้โอ้โห ทากาวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ซ่อมสำเร็จพ่อครัวกำลังจะทำอะไรกับข้าวโพดฉันจะต้องเด็ด เม็ดข้าวโพดออกโอ้ยมีกี่เม็ดต้องเอาออกให้หมดส่วนตรงกลางนี่ก็เป็นแกนกลางอุ้ย ข้าวโพดนี่มันโอ้ยมันชนกระแทกนี่มันก็หลุดกันเองได้ด้วยเฮ้ยเอาละ เอาข้าวโพดมาทำอาหารเฮ้ยนายกำลังกินอะไรวะเนี่ยกำลังกินถั่วเราจะต้องเอาที่ แกะถั่วนี้เสียบเข้าไป แล้วก็เด็ดออกข้างๆครับผมปอกปอก โอ้ยดึงออกสิเพื่อน เรียบร้อยได้กินถั่วอุ้ยปลาวาฬ กินขยะเข้าไป มีแบบว่าขยะเยอะเลยนะเนี่ยเราจะเอาออกยังไงดีนี่พ่นออกไป ทางแบบว่าจมูกครับผมเฮ้ยกินนางเงือกเข้ามาด้วยล่ะเอาละถุงขยะ แล้วก็อันนี้ออกทางก้นละกัน ถุงพลาสติกไม่ได้รับการย่อยแย่เลยนะมนุษย์ที่ทิ้งขยะลงทะเล ค่อยๆดึงอันนี้พ่นออกทางนี้ส่วนมนุษย์เงือกออกทางรูก้นละกัน ว้าว เรียบร้อยสบายตัวแล้วก็ต้องรอคอยอัปเดตหน้าครับผมนี่เป็นไงสำหรับในครั้งนี้เรียกได้ว่าสนุกสนานเพลิดเพลินจริงๆเลยนะใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยไว้มีอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวพี่จะมาเล่นกันให้ดูอย่างแน่นอนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีทำตอนหน้ากันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ